ชอบจีบเลยชอบจีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน มองเท่าไรก็มองไม่รู้ทำยังไง ไปก็จบที ที่ที่อาจจะต้องไป อยากรู้ใจตัวเองว่าเธอคิดยังไง ใจฉันได้โปรดที่มาที่ฉันฉันเคยแบบนี้ โอ้ยชอบจริงๆไม่ชอบจริงๆไม่เต้ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเต้ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน ชอบไปจีบเลยชอบไปจีบเลยเต้ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเต้ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ขอเธอทำก่อน Oh yeah.
สวัสดีครับ โอ้โห คุณคุณ คุณ อากินกันต่อนะฮะ ที่นี่เขาขายนกหวีดหรือไงเนี่ย ฮะ คิดถึงใช่ไหมฮะ โอ้โห ความคิดถึงของคุณนี่มันล้นหลามมากจริงเลยฮะ เมื่อกี้ฤทธิ์จับไปที่หน้าอกของฤทธิ์นะฮะตรวจร่างกายตัวเอง รู้สึกถึงว่ามี Active Precordium ขึ้นมาเลยทันที ฮะ มันคืออะไรเหรอ ไม่บอกหรอกนะฮะ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ไม่ต้องไปเรียนหมอแต่ว่ามาเป็นแฟนหมอก่อน เพราะว่าไปเรียนหมอเนี่ยก็ได้แค่ในตำรา แต่ถ้าเกิดเป็นแฟนหมอเนี่ยจะได้วิชารักเข้าไปด้วย นะฮะ ถึงไม่เจอกันนานนิดก็ยังน้ำเน่าไม่เปลี่ยนนะครับ นะฮะคิดถึงกันไหมฮะ นี่มันนานแค่ไหนแล้วฮะที่เราไม่ได้เจอกัน อะไรนะ หนึ่งปีสี่เดือนสามวัน โทษนะ รีบไปปาปัวนิวกินีมาเหรอครับ คือไม่ได้มาชลบุรีเนาะ หนึ่งปีสี่เดือนสามวัน เอาอะไรนับอ่ะ ไม่ใช่คือทำไมจำได้ นะ เออ เอาหัวใจนับ หัวใจนี่เก่งเนาะ คำนวณเลขได้ด้วย นะฮะ ไม่งั้นจะเป็นแฟนหมอได้เหรอ แต่โทษนะเราเป็นแฟนกันแล้วเหรอ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคิดถึงเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้เจอนานเลยนะฮะเพราะว่าเรียนค่อนข้างหนักนะฮะมาทีไรขึ้นเวทีไหนก็อ้างเรื่องนี้ตลอดนะฮะว่าเรียนหนัก แต่มันไม่ไม่ได้อ้างมันหนักจริงนะฮะก็จริงๆถ้าเกิดดูตอนตั้งเพลงเนี่ย เต้นผิดเต้นถูกนะ คือเต้นผิดเต้นผิดเต้นถูกนะแต่ว่าก็พยายามอยู่นะนะอดทนดูนะ อาจจะไม่ professional แบบ คนอื่นนะ นี่บอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยลิศจำตำราลิศสู้ตายนะครับแต่จำเนื้อเพลงจำไม่เคยได้เลยนะ อ่ะนะฮะก็จริงๆงานนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่างานนี้จะต้องเกิดไป เมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมาเนาะใช่ไหม มันถูกเลื่อนมาเนาะ คือหมายว่าตอนนั้นก็มีแบบเหตุการณ์ขึ้นให้เราได้ถูกเลื่อนงานมาของคนอื่นเขาก็โดนเลื่อนเหมือนกันนะฮะแต่เขาก็จะหาคิวมาแทรกได้นะฮะ ของฤทธิ์เนี่ย คือโดนเลื่อนแล้ว วู้กว่าจะให้คิวเขาได้ เรียกว่าจะข้ามปีแล้วทีเดียวนะฮะก็เลยก็ก็ก็มันเรียนหนักมันเรียนหนักเข้าใจเนาะนะฮะ ก็ที่ผ่านมาก็แบบว่าเรียนแบบ อายุรกรรมนะฮะ รู้จักอายุรกรรมไหมครับ อ่ารู้จักเนาะอายุรกรรมคืออะไรฮะ ฮะ คนแก่ ตอนแรกนี่ก็เข้าใจอย่างนี้แหละจริงคือคนทั่วไปจะเข้าใจว่าอายุรกรรมรักษาคนแก่นะฮะจริงๆไม่ใช่นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ความรู้ใหม่นะคนจำไว้เวลาไปโรงพยาบาลจะได้เดินเข้าถูกวอร์ดนะฮะ บางคนจะเข้าใจว่าเอ๊ะเรายังเด็กอยู่หรือเปล่าไม่ต้องไปอายุรกรรมแต่ไม่ใช่นะฮะ อายุรกรรมคือ ตั้งแต่รักษาคนไข้ตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นขึ้นไปนะฮะใครเป็นนายแล้วเป็นนางสาวแล้วหรือถ้าใครเป็นนาง โดยที่ไม่ผ่านนางสาวนะฮะ ไม่มีนะ ถามเผื่อเฉยๆนะฮะก็ก็อาจจะต้องไปอายุรกรรมแล้วนะฮะเข้าใจเนาะ อ่า <laughs> นะมี ขอบคุณมากครับ เหมือนแม่มาดูลูกอยู่งานโรงเรียนเลยนะ คือไม่ว่าลูกจะทำอะไรแบบเต้นผิดเต้นถูกลูกจะพูดผิดพูดถูกบนเวทีแม่ก็จะยิ้ม เนาะอืม นะ เดี๋ยวกี่ร้อง ให้กินน้ำใช่ไหม ถ้าถ้าไม่บอกว่าลิ้นหิวน้ำเดี๋ยวลิ้นก็ลืมนะว่าลิ้นหิวน้ำ คือวันนี้เขาบอกลิศมาว่าให้ลิศมาร้องสิบสองเพลงนะฮะ แต่แต่ว่าให้เวลาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ คือสิบสองเพลงลิศเนี่ยถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะ นี่เพลงหนึ่งลิศผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ฮะอยู่กันได้ไหมฮะ แล้วจะเอาแบบกระชับกระชับรวบรัดตัดตอนหรือว่า เอาไปเรื่อยๆใช่ไหม หรือไม่มีรถตู้กลับบ้านนะ นอนนี่ ได้ใครไม่มีที่ไป ไปทะเลนะฮะ ไปมาแล้วเนาะ อะไรนะฮะ บางแสนอยู่ไหน อยู่นี่ไงบางแสน อย่ามาถามความรู้ชาวปัญญากับลิศนะฮะ ทุกวันนี้ตอนลิศนั่งรถตู้มาลิศยังแยกไม่ออกเลยว่าลิศกำลังไปพัทยาหรือว่าชลบุรีนะฮะ บอกเลยนะฮะเป็นคนงงมากจริงๆนะฮะ อ่ะเอ้เราพูดมากอ่ะ เราเราร้องเพลงกันบ้างดีไหมฮะ ไม่เอาด้วยเหรอ เขาให้รีบมาร้องเพลงนะฮะเนี่ยไม่มีนักดนตรีนะฮะเนี่ย เต็มวงนะฮะเนี่ยวันนี้ ไม่ใช่นักร้องไก่กานะมีวงนะครับ นักร้องวงดนตรีเราวง Future Band นะฮะ แต่นักร้องวันนี้วง No Future นะฮะ ฮะ No Future ถ้าเกิดไม่มีเธอนะฮะ บ้าบอไปเรื่อยนะฮะ อ่ะ คิดว่าเราควรที่จะมาร้องเพลงต่อไปแล้วดีกว่าไปสนุกกันเลยดีกว่านะครับกับเพลงนี้คิดถึง